สวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับ
รอครับรอรอนะคุณใดรอสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี
ครับผม
อ่ะก็อยู่ที่บ้านเมรุตเนาะเมรุตนะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับผมที่ยังไม่มีไฟเป็นของตัวเอง เอฟ ซี นะเลี้ยงลูกเลี้ยงเดี่ยวนะผมอ่าซึ่งพวกเราได้มาทำฮะอะไรนะครับผมเราก็จะเดินสายไฟให้นะครับเพื่อที่จะอ่าไปขอมิเตอร์ครับผมวันนี้ก็เดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะอ่าเดินเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมก็รอแค่ไปขอมิเตอร์จากการไฟฟ้าครับพรุ่งนี้นะ เอฟ ซี นะเดินสายไฟจบเรียบร้อยทุกอย่างนะติดตั้งเอ่อไฟ
เสียบใส่น้ำก่อน
ไฟก็จะมีทั้งหมดอ่า
ดูคุณแม่
สี่หลอดครับสี่หลอดครับ
เอามัน
ครับผม
มันไม่หมุนบอก
อ่า
สี่หลอดนะสี่หลอดนะครับผมก็จะมีตรงหน้าบ้านหนึ่งหลอดนะ เอฟ ซี นะพร้อมปลั๊กสวิตช์นะครับผมแล้วก็มีห้องโถงด้านในอ่าหนึ่งหลอดพร้อมปลั๊กสวิตช์นี่ทีนะนี่ครับผมฝั่งขวามือแล้วก็ห้องน้องนะครับน้องที่อยู่ในห้องห้องห้องนอนน้องนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งหนึ่งปลั๊กนะ
ครับผม
เอฟ ซี อ่าแล้วก็มีไฟตรงห้องห้องน้ำจากที่ไม่เคยมีนะครับมันนี่ก็เฮ็ดให้แล้วนะครับผมผู้รับเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อเข้าห้องน้ำกลางค่ำกลางคืนนะครับอ่านี่นะครับหลอดสว่างสวยนะ เอฟ ซี นะเออนะครับผมเออพูดอะไรสักอย่าง
ครับก็
เออดีใจป่ะ
ครับผมผม
<laughs> อะไรอะไร
ฮะ
อ่า <coughs> ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่เราก็ทำมีอ่าราคาที่เราช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับมีราคามุงราคาให้นะครับ แล้วก็เดินอ่าเพราะปกติคุณแม่จะใช้ระบบไฟของเพื่อนบ้านครับ อยู่ตรงนั้นเนาะตรงตรงคอกหมูนะครับผมอ่าแม่บอกว่าจะได้เอ่อขอไฟใหม่นะครับผมเราก็เดินสายไฟในในบ้านให้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปขอมิเตอร์เป็นของตัวเองคราวนี้มีไฟเป็นของตัวเองนะครับผม
ครับผม
อ่า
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 ส่วนไฟห้องน้ำนะครับผมมีสวิตช์
ครับ
เปิดปิดอยู่นะครับนอนอยู่ตรงข้างๆกับคัทเอาท์นะ เอฟ ซี นะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นะครับ
ครับ
เวลาเข้าน้ำกลางค่ำกลางคืนก็เปิดปิดตรงนั้นได้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับ
เออเอาครับอย่างเดียวเออเลย <laughs> นะครับผมเออพรุ่งนี้ไม่เกินพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้ก็น่าจะได้มิเตอร์ของตัวเองนะครับ
ครับ
อ่าสายไฟเดินให้เรียบร้อย ถ้าตีเป็นราคาช่างก็อ๋อสามพันสี่พันได้อยู่นะครับผม
ครับ
ถ้าจ้างถ้าจ้างช่างนะ
ครับ
ก็ประมาณสี่พันเออประมาณสี่พันห้าพันนะครับผมประมาณสี่ห้าพันแต่ตีเป็นราคาช่างนะ
ครับ
ที่ที่ที่เราทำเกี่ยวกับระบบไฟ
ครับ
นะครับผม
ครับ
เออเนาะ
ห้าพันอยู่
ครับผมนะถ้าตีช่างห้าพันแหละ
เออห้าพัน
เออเลย
รวมทั้งเดินสายเมนแล้วก็
ในในกันไปแล้วอุ้งเลยตาเนี่ยไม่ตั้งก็สองสามพันเลยเลย
ห้าพันไป
ห้าพันเนาะ
เออ
โอ้
เดินเดินสายเมนก็พันสองพันได้อ่ะ
อาเจ้ากีละจิบิกว่านี่ละ
ค่าแรงเออ
อืม
ลง
ค่าแรง
อาเจ้าซักกี่ละซักต่อมงดงไอ้ดุบกี่ละ
เออ เออดังสิ
เออเจ็ดพัน
อ่า
สักอ่าแบบอีเพลง
อืม
เออแบบแบบซัก
นี่เราก็ทำให้ฟรีนะทำให้ฟรีครับช่วยเหลือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับคุณแม่และเออแม่รุด
หน้าซักโดนเลยนะ ซักกำนันทองสวัสดิ์นั่นเดียวนะ
นะครับ เราก็ทำให้ฟรีนะครับฟรีๆช่วยกันไปช่วยช่วยกันไปนะครับผม
เพิ่นก็เอาปลั๊กพ่วงมาตัวหนึ่งเนาะเอาปลั๊กพ่วงมาตัวหนึ่งเพื่อ
เออ เราพอมีวิชามีช่างอยู่แล้วก็
เนี่ย
เปิดไฟ
อ่าอาสาทำให้นะครับผม
ครับ
นอนไฟ
นะผู้ sampai
โอเค
ya
เออ
นะฮะ
โอเค
เงาะประกาศ
ครับผม
เดี๋ยวเนาะ
สรุป
สรุปให้ให้เจ็บ
เราทำ ทำครบทุกจุดก็คือหน้าบ้านมีหนึ่งหลอด
ครบแล้ว เออ
ในห้องนอนของลูกสาวมีหนึ่งหลอด
เอ๊ะไหน
อืม
ส่วนในจุดที่คุณแม่นอนหนึ่งหลอด
อืม
ห้องน้ำกับห้องครัวใช้หลอดเดียวกัน
อืมได้อยู่
อ่าเพราะว่าผมทำระหว่างห้องน้ำกับห้องครัวไว้อยู่
เยอะเลยนะลูก
อืม
เนาะ
เดี๋ยวพี่จีราคาที่
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่
มาคุณแม่ออกออกมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ซื้ออุปกรณ์เป็นเจ้าภาพ
buat tuh.
ให้นะครับผม
Ini lo ke tung juga.
เออ
อะไรรถ
ที่เพิ่นไอ้มอบเงินให้ครับเงินให้เป็นทุนนะครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลย เออขอบคุณเยอะ
อ่า ขอบคุณนะ
เออ
อ่ะไปเดี๋ยวให้คุณแม่
สะพาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่ก็จะมีมิเตอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ
อ่า
<laughs> มีมิเตอร์เป็นของตัวเองแล้วต่อไปไม่ต้องไปขอใช้คนอื่นแล้วนะครับผม
อ่าโอเคนะทุกท่าน
เออนั่นแหละอ่า
เราก็ ขออนุญาตส่งมอบเนาะ
สมมติเลย
เออมอบมอบ
ส่งส่งมอบเอ่อ
อืม
ระบบเดินไฟใหม่ทั้งหมดเนาะ
ครับผม
นะตั้งแต่นู่นนะฮะมาถึงตรงนี้นะครับ
อ่าถ้าตีราคาค่าแรงก็หลายพันอยู่ค่าจ้างอืม
หลายพันอยู่ ค่าช่างนะ
อืม
อ่าปกติเขาจ้างก็ประมาณสองสามพันได้อยู่
เออ
เอออันนี้เรามาทำจิตอาสา
เออช่วย
สาม
ทำให้
ช่วยช่วย
พัน
คุณแม่
กันไป
สามพันในรองกลี่
ฟรี
ค่ะ
แล้ว
เราเลย
เออ
ก็
อืม
ก็ไม่มีอะไรก็จะขอขอบคุณจิตอาสาและผู้ใหญ่
ครับผม
ครับผม
ใจดีทุกท่าน
อ่า
ที่มอบ ความสุขและ
แสงสว่าง
ความ ความที่มาเป็นนี่ให้บ้านนี้ได้มีมอบเป็นของตัวเอง
โอ้โห
ครับผม
ค่ะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้มอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรขอให้
อวยพร
พบแต่ความสุขและความเจริญด้วยค่ะ ขอให้ร่างๆรวยๆ ขอให้มีมีเงินเฮงๆต่อไปค่ะ
ครับผม
ขอให้ ที่จิตอาสาก็
ครับผม
ขอให้
เออ
อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้มีงานขอให้ร่างรวยๆ
กำลังมอบจิตอาสากำลังมอบดง
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆต่อไปค่ะขอให้
มอบไฟ
ครับ
ทีมงานทำแบบนี้ต่อไปค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แต่เราขอบ้าง
โอ้ เออ
ฮะ
เออ
เราเราขอบ้าง
ค่ะ
สิ่งที่เราผม
อืม
เออสมอ
ขอ ผมขอจากอันคุณแม่แล้วก็ชาวบ้านในละแวกนี้เนาะผมขอ
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
หยุดหยุดอย่าอย่าอย่าร้องอย่าร้องลูก
ห้ามเฮียม
อ่า
อย่าให้อย่าให้
โอ้ ยอายเลย
นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะบอกเอ่อสิ่งที่เราอยากให้ชาวบ้านแล้วก็คุณแม่เนาะคุณแม่เนี่ยเป็นอสมด้วยนะ
เออเออ
นะครับ แล้วก็อยากให้คุณแม่เนี่ยช่วย
น้อง
Tan
ประชาสัมพันธ์
lagi.
ค่ะ
ช่วยประชาสัมพันธ์ก็คือบอกบอกให้ชาว
อืม
อันเกรสบอัน
บ้านเนี่ยเขากดติดตามแล้วก็ดูคลิปให้พวกผมหน่อย
พูดอะไรเกร
ค่ะ
เออเดี๋ยวจะเขียนให้เนาะว่าชื่อช่องอะไรบ้าง
โลนนะกี
เออ
เวลามีคนถามว่าเฮ้ยผู้ใดมาเฮ็ดไฟให้
มีโทรศัพท์ในโลนโลนโลนมันใส่สู้จะได้ไหมไหม
นี่เด้อซื้อช่องนี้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 
ค่ะ
เออ
ไอ้ให้คุณแม่ประกาศอัน
นะฮะ
แบบบอกต่อ
ค่ะ
ครับผม
ให้ช่วยกันดูพวกผมจะได้มีกำลังใจไปช่วยหลังต่อไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ยังวะ
ได้อยู่ค่ะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะไปบอกถ้าจะไปประชุมอสมก็จะ บอกเขาให้ติดตามพวกพี่ๆค่ะดูติดตาม
โอเค
เออ
แล้วก็ดูให้พวกพี่ได้กำลังใจไปทำต่อ
เมื่อละโทบ่อยขนาด
ใช่
ครับผม
นะครับพวกผมก็จะได้มีแห้งเนาะไปเฮ็ด
ฮะ ซา
ค่ะ
ต่อเนาะ
ค่า
อืม
เวลาเขาถามว่าติดต่ออยาก
อาเมื่อโทบ่อยขนาดแท้
เออ
อยากดูทางไหนก็จะบอกเขาบอกว่าติดต่อทาง
สัก
YouTube
ครับผม
เออ
อ่า Channel
อืม
ของคนไทโซ่
มี
เอ
ชาว
อ
บ่าวบ่าวไทโซ
โพธิค่ะ
เออ
ค่ะ
ในโพธิ
ค่ะ
เออ
แล้วก็อันนี้เดดี้ไลท์แล้วคนบ้าเห็บ
อันอันนี้ อันนี้กษัตริย์ Channel
เออเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อช่องให้
ค่ะ
นะให้คุณแม่ฝากประชาสัมพันธ์เนาะ
แม่รูดแม่รูดไปอีกก้อนไรเกร
ค่ะ
นะ
แผ่นที่คือ
ไอ้เกรเลยอ้าวขี้แตกแล้ว
อันนี้
ได้อยู่
เออเกรเยอะได้กี่ไร
ไม่ไหวสมมติให้เนาะ
เออทางห้อง
โอเค
ก็
ขี้แตกนะทุกท่าน
พันนี้
โอเคนะผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครั้งหนึ่งนะครับผมที่
ครับผม ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่า
แล้วก็
อาจจะเป็นการส่งมอบที่แบบไม่รู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไร
ร่วมด้วยช่วยกัน ครับไม่เป็นไร
ก็บ๊ายบายครับผม
เราทางการจะไม่ค่อยมีทางการหรอก
เออ พอดีว่า
เลย
ลูกลูกชายเพิ่นขี้แตกคากางเกง้นะทุกท่าน
โอ อ่าขี้ราดนะครับผม
ขี้ราดนะ ตุงอยู่เลยก็เลย
เดี๋ยวเด็กคือบอกว่าจะไปทำบ้านจะไปล้างขี้ไม่ตาให้
พอได้เขาไป กูมันเคยจี้เกรมาข้างที
เออ อ่าล้างขี้ไม่ตานะครับ เอฟ ซี
เคยเด้
อ่ะ
อ
ว่านี่จีอีกเลยนะ
เบื้องต้นนะฮะเราก็
คนสลกซองไปเลยมัน
อ่าจบภารกิจแล้ว
จบจบภารกิจ
ลูกสู้เคยจี้เกรนี่
อ่าบ้าน
ขออนุญาตส่งมอบเป็นทางการ
ไงนี่
อืมบ้านไม่รุดเนาะไม่รุด
นะฮะ หลังคาห้องน้ำจากเฮียปิง
ลูดลูดลูด
อืม
นะครับเหล็กก็จากเฮียปิง
อืม
ส่วน
อุปกรณ์ไฟฟ้า
อุปกรณ์ไฟฟ้าและงบประมาณต่างๆนะจากผู้ใหญ่ใจดีท่านเดียวกันกับที่ซื้อประตูทำห้องน้ำให้วัดกลางวิทยา
ไม่ ไม่ออกนาม
ไม่ออกมา
ท่านไม่ออกนาม
อ่า
ขอให้คุณแม่เพื่อน
นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณแม่เลยนะที่มอบให้หนึ่งพันอ่ะ
แม่เพนสี
คุณแม่เพ็ญศรีเนาะ
อ่า
มอบ
ใช่
มอบให้อีกหนึ่งพันบาทเพื่อเป็นเป็นทุนในการไปขอหม้อไฟ
อันนี้ก็
นะ
ในไปเอาของของแม่เพนสีที่ซื้อเนาะใช่ไหม
อ่าอ่าเงินบางส่วนเราก็เอาเราเอาเงินที่คุณแม่เพ็ญศรี
อ่า
มอบให้ไปขอหม้อไฟนะเราก็มาซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า
อ่า ครับผม
เดี๋ยวขอหม้อไฟพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาเงินในส่วนของ
อ่า
อ่า
อ่างบกลางเรา
งบหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยไปไปไปขอหม้อไฟเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ
อืม ครับผม เดี๋ยวค่อยสรุปยอดทีหลังเนาะสรุปยอดทีหลัง
อ่า
เอฟซี
เนาะ
ว่าก็ช่วยจดนะรายละเอียดทุกอย่างนะจดไว้นะครับผมเพื่อเพื่อความ
อืม จดจดไว้อยู่
โปร่งใสเนาะเพื่อความ
ใช่
อืมจะได้สบายใจทั้งหลายๆฝ่าย
ดูพี่บ่าวสวยดีเนาะ
สวยๆอ่า
ดูเราเดินไฟเนาะมีเสามีอะไรอย่างดี
อำเภอเด้ออันโลด
ครับผม
นี่ดู
โอเคครับก็ขอบคุณครับผมรอครับสวัสดีครับ